หนูหนูอยากกินอะไร
With baby.
กินพีเจเหรอ
Yes, baby.
ทำไมหนูอยากกินพีเจ
อยากกิน
อยากกินทำไมถึงอยากกิน
อยากกิน
ฮะทำไม
Mommy, I I want to eat.
เป็นอะไรถึงอยากกิน
ทำไมหนูอยากกินล่ะลูก
Mommy,
ทำไมถึงอยากกินพีเจ
พีเจ ช่วยหนูทำไม
I want.
ฮะ
พีเจทำไมช่วยหนูทำอะไรนะ
เออ
ช่วย
ช่วยหนู
ช่วยเรื่องอะไรพีเจเนี่ย
อ๋อ
หนูทำไมอยากกินพีเจล่ะลูก
มันเย็น
มันเย็น
มันเย็นมันเย็นแล้วอะไรอีก โอ้โหหนูกินสามสิบซีซีเลยนะเนี่ย
ยี่สิบระวังหกนะคะ
ยี่สิบ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยทำไมหนูชอบถึงกินทุกวัน
ชอบ
ทำไมถึงกินทุกวัน
ให้ลูกกินก่อน
ฮะ
Pushing this bit.
เป็นยังไง
ระวังมันตกลูก
อื
Be careful it will falling down.
ม
อ่ะ hold on. Okay, hold on. No no.
โอ้อย่าไปเลียครับไม่ใช่แมว
อื
อืม
ม
Magic Mac
ยำ
Mac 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 Mac.
อืม ยำยำ again again.
อืม
อ่า a little bit, a little bit. Hold on by yourself.
โอ
โอ้
้
yummy.
No baby, no.
Do you want more? เอาอีก
เอาอีกเหรอ กินน่าจะ
เอาอีก
โอ้โหหมดไปกี่ซีซีแล้ว
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เอามามิ
Mommy, I
อามิเอาให้อีกนิดนึงเนาะ
เอาอีกอ่าเอาอีกเอาอีกยี่สิบ
โอเค กินเร็วๆ
หนูกินเป็นโอ้โหโอ้โหหนู
โอ้โห
เก่งจังเลยอืม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวมามิเอาน้ำให้หน่อยนึงเนาะ
อืม
Hmm?